อยู่ป่า อยู่ทุ่งนา มีหยังก็กินกินไป แบบนี้ล่ะครับ ชีวิตที่แบบว่าติดดินเฮ็ดจั่งใดก็ได้ อย่าหรูหรา ติดดินแหน่ ยามบ่มีกินมา หาไผเอาให้กินก็บ่มีดอก มีหยังก็กินกินไปครับ บักหอยใส่คางมดแดง เคยกินตั้งแต่น้อยน้อย ลองมาเฮ็ดกินเบิ่งก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่เดะล่ะครับ ว่าบ่ อ้าวเบิ่ง กินเลย อืม อย่าหรูหรา อืมแซ่บคือเก่า